สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวจริเดชงามเหลือหรือว่าทานชนนงามเหลือนะครับพูดคุยกันสาระดีๆเช่นเคยนะครับ ในช่วงของสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับผมลงพื้นที่ไปที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา เนื่องเกิดจาก เกิดมหาอุทกภัยนะครับในพื้นที่ทางภาคใต้ ทำให้ประชาชนนะครับได้รับผลกระทบเป็นอย่างสูง บางช่วงบางตอนนะครับในระหว่างที่ผมลงพื้นที่แล้วก็ไปจากรายการสถานีประชาชนไทย PBS นะฮะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
คงต้องให้พี่เดียวธีรเดชค่ะ หาคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ พี่เดียวธีรเดชเชิญค่ะ
ครับขอบคุณมากครับน้องออมน้องแป้งครับณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่โรงแรม BL หาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับซึ่งให้ความอนุเคราะห์นะฮะในการประจำการเพื่อที่ทำการรายงานสดในพื้นที่นะฮะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมเป็นย่านใจกลางการค้าขายนะครับในพื้นที่ของตลาดกิมหยงหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะซึ่งเราเนี่ยได้มีการถ่ายทอดเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยบริเวณตลาดกิมหยงคึกคักเป็นอย่างมากครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่าในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับก็จะมีรถกู้ชีพกู้ภัยครับได้ขับผ่านตรงนี้แล้วการจราจรเนี่ยติดขัดนะฮะหากว่าเป็นไปได้ในส่วนของคนที่ต้องการมาจับจ่ายซื้อของนะครับคุณอาจจะต้องจอดรถเนี่ยในพื้นที่บริเวณไกลหน่อยและอาจจะต้องมีการเดินเท้าเข้ามาเพราะว่าการจราจรนั้นนะฮะค่อนข้างที่จะสัญจรไปด้วยความยากลำบากตำรวจในพื้นที่ครับพยายามที่จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ฮะแต่ภาพที่เห็นนะฮะณตอนนี้เนี่ยเราต้องการให้หาดใหญ่สงขลาครับได้ฟื้นตัวกลับมาภาคธุรกิจเศรษฐกิจทั้งหลายนะฮะร้านค้าร้านขายรายเล็กรายใหญ่แม้แต่ว่านะฮะในส่วนของโรงแรมเองนะฮะเขาก็ต้องการที่จะฟื้นตัวในช่วงสายที่ผ่านมาครับผมจึงลงพื้นที่ ไปสอบถามทั้งชาวบ้านร้านค้าร้านขายแม้แต่ว่าเจ้าของธุรกิจโรงแรมนะฮะที่เขามาสะท้อนออกมาว่าเงินกู้แสนบาทนั้นอาจจะไม่เพียงพอครับในการฟื้นคืนชีพไปฟังเสียงของชาวบ้านครับ
อยากให้ทางรัฐบาลมาแบบแจกของให้มากกว่านี้ค่ะพี่ เพราะทางเราเดือดร้อนมาก เดี๋ยวนี้แล้วก็การเดินทางก็ลำบากมากเลย เพราะว่าทางรัฐบาลเขาเก็บยังไม่หมด ค่ะ แล้วก็ประชาชนทุกคนตอนนี้เดือดร้อนมาก อากาศเงินเยียวยา 9,000 มันไม่พอพี่แล้วเนี่ยไม่ใช่แต่เราอย่างเดียวเถ้าแก่เราก็ลำบากค่ะ เพราะข้าวของเสียหายเยอะมากอยากให้รัฐบาลน่ะช่วยงบมากกว่านี้อีกนิดนึง
อยากจะให้แบบ เตรียมการไว้ล่วงหน้าทั้งที่หาดใหญ่เนี่ยมันเกิดภาวะแบบนี้ก็คือจะให้เตรียมความพร้อมก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์จริงแบบนี้ค่ะให้พร้อมอ่ะถ้าสมมติว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยจะได้แบบช่วยกันร่วมมือกันทันทีอะค่ะ
เร่งขยะเลย ขยะอันตรายพี่ไม่ใช่อะไรมันตัวเชื้อโรคเชื้ออะไรพวกเนี้ย เพราะว่าป้องกันไว้ก่อนพี่นะขอเทศบาลให้ช่วยแล้วกัน และอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วพี่เพราะว่าความเดือดร้อนมีกันทุกคน ทุกคนนี่หมดเริ่มต้นเลยหนึ่งใหม่นะพี่นะ
ช่วยหน่อยเถอะค่ะ ผู้คนเดือดร้อนมากเลย พื้นที่หาดใหญ่ตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรหลุมขยะแล้ว เพราะว่าขยะแต่ละพื้นที่ตอนนี้ค่ะเขาไม่มีแบบมาดูแลกันเลยอะค่ะ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่เชื้อโรคทั้งนั้นเลย
และทีนี้ก็อยากจะฝาก กระทรวงทั้งหลายหรือนายกทั้งหลายค่ะช่วย ต่อแต่นี้ค่ะถ้าเกิด เศรษฐกิจก็ขอให้พัฒนาให้ดีขึ้นให้ช่วยเหลือประชาชนค่ะเพราะว่าทุกคนลำบากคือตอนนี้นับศูนย์หมดเลยค่ะศูนย์ไม่ใช่ศูนย์เดียวนะคะมันหลายๆศูนย์จนอธิบายไม่ได้ว่าคือศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นับหนึ่งนี้จะใช้เวลานานเป็นอีกกี่ปีก็ยังไม่ทราบค่ะกว่าจะได้ฟื้นตัวค่ะ
คือนโยบายของเรื่องเงินกู้หรือ fixed loan ที่จะออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะไม่ตอบโจทย์เลย เพราะว่าเรามีหนี้ก้อนหนึ่งที่เรามีหนี้ที่เราต้องดูแลอยู่แล้ว หรือว่าวงเงิน OD ทั้งหลายอะค่ะ ถึงที่เนี้ยเราก็ไม่ได้ทางโรงแรมอะก็ไม่ได้ cover 100%จากเหตุการณ์โควิด ถึงแม้มันจะผ่านมาแล้ว เพราะช่วงนั้นแม้แต่โรงแรมเราไม่ได้ lay off พนักงานเราออกเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งอะไรตั้งแต่หนี้พวกนั้นนะคะเราพยายามใช้กันมา แต่สิ่งหนึ่งที่คิดว่าถ้าจะตอบโจทย์ได้มากที่สุดตอนนี้ค่ะ น่าจะเป็นการลดค่าน้ำค่าไฟหรือว่าให้ฟรีไปเลยตลอดทั้งเดือนนี้ น่าจะช่วยได้มากกว่าอย่างน้อยทางโรงแรมไม่สามารถขายแขกได้ ก็สามารถช่วยทีมอาสาได้
ผู้ชมครับผมให้คุณผู้ชมได้ดูที่บริเวณแยกสะพานลอยอีกครั้งนะฮะ อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของธนาคารกสิกรไทยครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียงกันครับหากว่าได้ดูมุมสูงไปแล้วนะฮะจะพบว่าณตอนนี้เนี่ยคึกคักมากนะฮะเพราะว่ามีประชาชนนอกพื้นที่นะครับมาจากจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเขาต้องการที่จะมาให้กำลังใจบรรดาร้านค้าร้านขายเนี่ยที่ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะต้องย้ำนะครับว่าเราต้องการให้เศรษฐกิจในพื้นที่หาดใหญ่นั้นฟื้นคืนชีพไม่ใช่เฉพาะในส่วนของพื้นที่หาดใหญ่แต่ว่าเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับของจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับทีนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือว่าคุณชนนท์เขาลงพื้นที่ไปเหมือนกันครับเขาก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าฝังตัวไปฮะที่เราเห็นเนี่ยไกลๆนู่นเลยนะฮะ ไปฟังกันหน่อยครับว่าคุณชนนท์ครับไปพูดคุยกับชาวบ้านอย่างไรบ้างครับไปฟังครับ ไปฟังกันหน่อยครับ
คุณธีรเดชครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือริมถนนเพชรเกษมครับติดกับตลาดกิมหยงซ้ายมือของผู้ชมนะครับคือฝั่งของตลาดกิมหยงตอนนี้ครับพ่อค้าแม่ค้าก็นำสินค้าของตัวเองครับออกมาวางแผงขายทั้งบริเวณของทางเดินเท้านะครับรวมไปถึงริมถนนตรงจุดนี้นั่นก็เป็นเพราะว่านอกจากสินค้าของพวกเขาแล้วนะครับยังมีขยะอีกจำนวนมากเลยที่ต้องออกมากองเอาไว้อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนี่คือริมทางเท้านะครับ ก็ได้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากสภ.บางกล่ำเป็นตำรวจงานป้องกันปราบปรามนะครับแต่วันนี้มาดูงานจราจรช่วยเหลือคนในพื้นที่นะครับเพราะว่าการจราจรในพื้นที่ตอนนี้ก็ยังคงสาหัสอยู่นะครับระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนเลยมาบูรณาการช่วยเหลือกันในด้านงานจราจรเพราะว่ามีชาวบ้านมีประชาชนหลายคนนะครับเดินทางมาที่ตลาดกิมหยงเพื่อหวังที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าเหล่านี้อย่างร้านนี้นะครับผมได้คุยกับคุณพี่เจ้าของร้านเนี่ยก็มีขายชานะครับขายกาแฟก็ต้องนำมาลดราคาขายนะครับติดป้ายไว้60 บาทเดิมทีปกติเนี่ยขายถุงละ110 บาท120บางถุงนี่ขายเกือบ200นะครับต้องมาขายอยู่100ลดราคาไปครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมด้านในก็จะมีสินค้าอีกนี่คือผ้าปาเต๊ะนะครับสินค้าขึ้นชื่อของตลาดกิมหยงที่นี่นะครับจังหวัดสงขลา ผ้าปาเต๊ะเหล่านี้เนี่ยคือเอามาขาย100บ้าง200บ้างผมพูดคุยเนี่ยคือเดิมทีขายเนี่ยราคามีตั้งแต่500ถึง800 900 บาทนะครับราคาเต็มๆต้องมาเลยหลังขายผ้าจับดูเนี่ยยังชื้นๆอยู่เลยแต่ก็ต้องมาฟื้นตัวนะครับอะไรเอาขายได้ต้องมาขายก่อนเดี๋ยวมาลองคุยกันเดี๋ยวขออนุญาตครับขอคุยด้วยหน่อยครับพี่ของที่ขายอยู่ตอนนี้คือเราได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้าง
ก็ผลกระทบก็หมดทั้งร้านเลยค่ะร้านพังหมดเลยแล้วก็สต็อกก็ไม่ได้เก็บอะไรเลยเพราะว่า รัฐบาลบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ท่วมแน่นอนก็มาเก็บก็มาเก็บไม่ทันเพราะว่าน้ำมันเข้ามาจากด้านบนค่ะในอีกโซนหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะว่าก็กลัวจะกลับบ้านไม่ได้เหมือนกันก็ตามสภาพที่เห็น
แล้วตอนนี้เรากู้วิกฤตเบื้องต้นยังไงครับเนี่ยตอน
ก็คือตอนนี้ก็คือได้แค่เอาของที่เปียกบ้างไม่เปียกน้อยกับเปียกมากมารวมกันแล้วก็ขายในราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ
มันราคามันเดิมทีเท่าไหร่ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่หนักหนาขนาดไหน
ของที่ร้านหนูก็มีตั้งแต่500ขึ้นไปจนถึง1,800ค่ะก็ถ้า1,800ก็จะขายอยู่200ถ้า500ก็50อะไรเงี้ย2ตัว100อะไรเงี้ยค่ะพี่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดสูงกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีใครซื้อเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เสียหายไปแล้วแบบโดนโคลนโดนอะไรอะ
ราคาจาก 1,800 เอามาเหลืออยู่200 บาท
ใช่ชุดจิรดาหนูขายอยู่1,800หน้าร้านอันนี้ขาย
ตอน
เสื้อ200ผ้าถุง200ก็เป็น400ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องอยากให้เขาช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
คือหนูอยากให้เขาเข้ามาดู ผู้ประกอบการบ้างเพราะว่าเหมือนของหนูอะค่ะหนูมีทั้งหมด9ล็อก9แผง ก็พังหมดเลยแล้ว ก็ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเยียวยาคือถ้าสำหรับหนูสภาพร้าน 9,000 หนูว่าไม่น่าพอแล้วก็ไม่น่าไหวอะค่ะพี่ก็เลยทำได้เท่าที่ทำได้คือเอาของมาขายก่อนเท่าที่จะขายได้
ยังไงส่งกำลังใจให้นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในมีอีกหลายร้าน ผมจะเข้าไปดูครับว่าทำไมนะครับของเหล่านี้ถึงต้องเอาไปวางไว้ที่ริมถนนเอาไปวางไว้ที่ริมทางเดินเนี่ยคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นกองขยะแล้วครับ ริมทางเท้าเป็นกองขยะ นะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ไปอีกจุดหนึ่งนะครับพาเข้าไปดูด้านในก็จะเห็นนะครับว่า ทำไมกองขยะมันถึงเยอะขนาดนี้เพราะอะไรนะครับถึงต้องเอาสินค้าที่มีเนี่ยไปกองไว้ที่ถนนเพชรเกษมที่เป็นถนนสายหลักนะครับเดินเข้าไปดูด้านในคุณผู้ชมครับเราจะเห็นนะครับสองข้างทางซ้ายขวานะครับจะมีของวางขายแบบนี้ครับเลหลังขายจำนวนมากนะครับ คุณผู้ชม ไม่ใช่แค่กลุ่มผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกิมหยงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ นอกเหนือจากตลาดกิมหยงแล้วเนี่ยผมได้ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ SME ร้านหนึ่งครับเป็นร้านกาแฟชื่อดังของที่นี่นะครับเขาก็บอกกับทีมงานนะครับบอกกับผมว่า เงินเยียวยาที่มีเนี่ยไม่เพียงพอและการให้เงินเยียวยาเนี่ยอาจจะไม่พอในการฟื้นเศรษฐกิจของที่นี่เขาอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับวางแผนเป็นจริงเป็นจังบูรณาการเลยว่าเศรษฐกิจของหาดใหญ่จะกลับมาฟื้นได้ยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับผมลงพื้นที่เข้าไปคุยนะครับกับ ความ ขออภัยครับผมลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับนี่คือภาพความเสียหายของร้านกาแฟนะครับที่ถนนพลพิชัยตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งระดับน้ำเนี่ยท่วมร้านทั้งหมดเลยนะครับโครงสร้างของร้านได้รับความเสียหายเครื่องใช้ไฟฟ้าวัตถุดิบเมล็ดพันธุ์กาแฟชาเขียวสินค้าอีกหลายรายการได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับรวมมูลค่าเสียหายเนี่ยประมาณ 500,000 บาท เจ้าของร้านก็มองว่าการที่ภาครัฐจะเยียวยาช่วยเหลือให้เงินอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับแต่ต้องวางแผนบูรณาการฟื้นฟูเศรษฐกิจของหาดใหญ่ขึ้นมาอย่างจริงจังอีกครั้งครับ
จริงๆรัฐช่วยได้ช่วย ทำแผนบูรณะฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งเมืองอะไรก็ดีฮะ <laughs> คือจริงๆมันไม่ได้แค่ของผมอย่างเดียวหรอกที่เสียหายเพราะมันก็มีร้านที่หนักกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วมันก็มีแบบธุรกิจที่หนักกว่าเยอะแยะเลยถ้าจะแค่มาเยียวยาให้เงินตุ้มเดียวแล้วหายกันไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมันไม่ยั่งยืนสุดท้ายแล้ว ไม่รู้ว่าจะกลับยังไงคือไม่รู้จริงๆนะว่าหาดใหญ่มันจะกลับมายังไงเพราะว่าทุกคนรับผลกระทบหมดไม่รู้จะมีกำลังซื้อกันได้ถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าแต่ละคนที่เปิดร้านมันจะเป็นยังไงต่อชีวิตมันจะเป็นยังไงต่อแล้วไหนจะลูกจ้างที่แต่ละร้านเขาแบกกันอยู่หลังจากที่ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วหมายถึงว่าไม่ได้วิกฤตแล้วมาช่วงฟื้นฟูเนี่ยจะลำบากแล้วแค่รัฐโยนเงินมาอย่างเดียวคือมันฉาบฉวยมากเกินไปไม่ได้มันต้องมาวาง facility ใหม่หมดเลยว่าทำยังไงให้เศรษฐกิจตรงนี้มันยั่งยืนได้ขึ้น
ครับผมก็ร้านค้าร้านนี้เนี่ยเกือบจะถอดใจปิดร้านแล้วนะครับแต่ได้กำลังใจจากลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียเนี่ยอยากให้กลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเชื่อว่าผู้ประกอบการอีกหลายคนนะครับก็คงเล็งเห็นถึงความสำคัญและกำลังใจจากลูกค้าจึงอยากกลับมาเปิดอีกครั้งเช่นเดียวกันกับที่ตลาดกิมหยงครับไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดกิมหยงกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดหรือผู้ประกอบการ SME ต่างมองผู้และพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเงินเยียวยาอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขากลับมามีชีวิตเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง จึงฝากนะครับให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยวางแผนครับเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจของหาดใหญ่ เพื่อให้ที่นี่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่ตลาดกิมหยงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ตลาดกิมหยงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณชานนท์ครับหลังจากที่ทั้งคุณชานนท์นะฮะคุณประภาสและวิไลนะครับไปสำรวจมาก็พบว่าคือชาวบ้านบางคนนะเหลือเงินติดตัวอยู่200 บาทครับดังนั้นย้ำนะหากว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเพราะว่าณตอนนี้นี่คือว่าเขาพยายามที่จะมาช่วยร้านค้าร้านขายมาซื้อข้าวของกันแต่เราต้องการให้มีการฟื้นฟูให้จงได้นะครับวันนี้ครับได้รับเกียรตินะฮะจากท่านทรงพลจางศิริวัฒน์ธนธรรมรงค์นะครับท่านเป็นประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาครับจะมาพูดประเด็นเรื่องของการร้องขอแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากน้ำท่วมใหญ่นะครับสวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นคุยเรื่องนี้ฮะท่านประธานนะเพราะว่าได้เห็นเนี่ยท่านประธานได้ทำเป็นเหมือนแผนเป็นรูปเล่มเลย
เดี๋ยวครับ ครับ
แล้วก็มีการเสนอรัฐบาลไป
ครับ
พอจะบอกได้ไหมฮะว่าวันที่มีโอกาสได้พูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วเนี่ย หนึ่งในนั้นมีอะไรที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างไหมครับในการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับคืนมาครับ
ก็ผมคิดว่าเรื่องแรกที่ผมได้นำเสนอให้กับรัฐบาลก็คือว่าให้เขาเข้าใจว่าสภาพความเป็นอยู่ของคนหาดใหญ่ตอนนี้กระทบหนักอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่า ให้เห็นว่าจังหวัดสงขลาเราขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งใน GDP ภาคใต้นะครับและหัวเมืองหลักในสงขลาก็คืออำเภอหาดใหญ่ contribute เศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 45% ของเศรษฐกิจขนาดเศรษฐกิจสงขลาถ้าเราไม่ทำอะไรเลยกับเมืองนี้แล้วปล่อยให้เมืองนี้ตายไปเนี่ยโดยที่มีเม็ดเงินอัดฉีดมาแต่ไม่สามารถให้เมืองฟื้นได้แบบนั้นถ้าเรายอมรับให้เศรษฐกิจภาคใต้เนี่ยทรุดตามไปด้วยซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะครับผมก็บอกว่าเราต้องการมาตรการที่มันตอบโจทย์นะครับที่เห็นผลลักษณะที่เราต้องการความรุนแรงของมาตรการความใหญ่ของมาตรการแล้วก็ตอบโจทย์ให้เราลุกขึ้นฟื้นขึ้นมาได้จะเป็น Quick Big Recovery ขึ้นมาส่วนหนึ่งที่เราคุยไปก็คือว่าอยากได้มาตรการพักต้นพักดอก1ปีอย่างที่รัฐบาลเสนอมาเราเห็นด้วยนะครับแล้วก็2คือเราต้องการมาตรการ soft loan soft loan ที่ว่าเนี่ยคือเราต้องการดอกเบี้ย 0% อย่างน้อย6เดือนนะครับมากกว่านั้นก็ได้แต่ขั้นต่ำเลยต้องฟรีดอกเบี้ย6เดือนแล้วก็หลังจากนั้นเป็น 1.5% ตลอดระยะเวลา5ปี fix rate ไปเลยนะครับแล้วก็อย่างที่3เนื่องจาก หลังภาวะวิกฤตน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับทุกคนมีแต่ cash out ไม่มี cash in เลยไม่สามารถเปิดร้านได้เราดูโรงแรมที่เห็นอยู่ในพื้นที่นี้ร้านตามข้างทางเนี่ยร้านข้าวต้มร้านอะไรเคยคึกคักมาตลอดเขาเปิดหน้าร้านไม่ได้กว่าเขาจะบูรณะเคลียร์ของขยะออกมาจากตัวอาคารกลับมาเปิดร้าน ใช้เวลาเป็น1เดือนถึง3เดือนผมว่าช่วง 1-3 เดือนนี้เราต้องทำยังไงประคองให้กระแสเงินสดของภาคธุรกิจไม่หมดก่อนเพราะฉะนั้นรัฐบาลจำเป็นที่ต้องมาสนับสนุนเงินลูกจ้างในการประกันสังคมที่ลูกจ้างส่งไปเนี่ยจ่าย 100% ให้เขาไปเลยตรงนี้ครับเพื่อให้ภาคธุรกิจยังประคองตัวได้ไม่ต้องแบกค่าใช้จ่ายทุกด้านเพราะเราต้องลงทุนสร้างสินทรัพย์ใหม่หาเงินมาซื้อของข้างของเครื่องใช้ใหม่ไม่ว่าจะภาคธุรกิจรวมไปถึงลูกจ้างของธุรกิจเองก็กระทบเหมือนกันบ้านเรือนไม่มีอยู่รถยานพาหนะ โดนน้ำท่วมหมดแล้วต้องลงทุนใหม่หมดเลยเราก็เสนอไปว่ามาตรการหลายๆอย่างที่รัฐบาลออกมาต้องมองในมุมของผู้ประสบภัยอะครับมันถึงจะเห็นว่าเราขาดเหลืออะไรบ้างเพราะฉะนั้นเงินของปภ.ที่ให้มา 9,000 อ่ะ มันเป็นเบี้ยหัวแตกผมว่าใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วมันถามว่าบ้านหลังนึงเอาง่ายๆบ้านชั้นเดียวนะครับเข้ามาเจอห้องรับแขกทีวีโซฟาโต๊ะเสียห้องกินข้าวอยู่ด้านหลังเสียเครื่องครัวเสีย
ครับ
เรียกว่าจมน้ำเอามาใช้ใหม่ก็ลำบากมันสกปรกหมดแล้วบางอันก็บวมน้ำไปแล้วก็ต้องลงทุนใหม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทุกอย่าง 9,000 ซื้อได้กี่ชิ้นครับ นั่นคือประเด็นแล้วถามว่าถ้าเขาไม่มีแล้วเขาต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนเพื่อให้ได้ชีวิตคุณภาพชีวิตเท่าเดิมนั้นแล้วเขาจะติดลบไหม
อืม ฮะ ยังไม่จบนะครับคุณฟังครับแต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนแล้วกันนะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับในรายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวธีรเดชคำเหลือหรือว่าท่านชนนท์งามเหลือสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับ คุณฟังครับณเวลานี้ประเทศไทย ต้องการอาสาสมัครนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยกันดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบ คนที่อ่อนแอกว่าคนที่ มีปัญหาทางเศรษฐกิจ หากว่าใครนะครับพอที่จะมีกำลังพอ อยากให้พุ่งตรงไปที่ทางภาคใต้นะครับ หนึ่งในนั้นคือหาดใหญ่ครับ เป็นอย่างไร บางช่วงบางตอนนะครับผ่านทางรายการสถานีประชาชนไทย PBS นะครับ ครับ
เราก็อยากคิดว่าเม็ดเงินที่ให้เปล่าประชาชนเนี่ยมันต้อง Impact กว่านี้ 9,000 นี้ไม่ Impact เลยนะครับเราก็คิดว่าตรงนี้มันจะทำให้เมืองเรากลับมาฟื้นได้รัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับเมืองนี้คือเราไม่ได้ต้องการแค่ความเห็นใจแต่เราต้องการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้หาดใหญ่กลับคืนมาอีกครั้งครับ
เสียงตอบรับกลับมาเป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากได้พูดคุยไปแล้ว
ก็ทางท่านนายกอนุทินนะครับท่านก็นำคณะทั้งครม.เศรษฐกิจของท่านไม่ว่ารัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็รองนายกอีกหลายท่านลงมาก็รับฟังตลอดในการประชุมใช้ท่านให้เวลาเยอะครับถึง3ชั่วโมงให้ภาคเอกชนหอการค้าสภาอุตสาหกรรมสภาอุตท่องเที่ยว
ครับ
SME หน่วยงานต่างๆได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนมุมมองให้ว่าอยากได้อะไรจากข้อเสนอภาคเอกชนก็เราก็ให้โจทย์ ต่างๆที่เราต้องการนั่นแหละครับแล้วก็รัฐบาลก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปประชุมที่ครม.เศรษฐกิจวันจันทร์ซึ่งก็ออกมาเป็นมติหลังจากวันจันทร์ก็มีประชุมครม.เศรษฐกิจผมก็ดูแล้วมันก็มีหลายอย่างที่ออกมาสอดคล้องแต่หลายอย่างก็อาจจะไม่ตรงแต่ว่า
ครับ
ความ Impact อาจจะไม่เท่าที่เราขอไปเช่นเราขอว่าเราต้องการยกเว้นภาษี เงินได้นิติบุคคลภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา5ปีถามว่าทำไมผมต้องขออย่างนั้นธุรกิจเราทำงานเนี่ยตอนนี้แค่ทำมีกำไรยังยากแล้วแต่ถ้าเรามีกำไรแล้วยังต้องไปเสียภาษีแบบนี้แล้วเราจะไม่สามารถเอาเงินมารื้อฟื้นฟื้นฟูตัวเองได้เลยครับ
ฮะ
ยังมีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอีก
อืม
ถ้าเรายังต้องมาเสียอย่างนี้ทุกคนตอนนี้ ต้องทำยังไงให้ลดภาระค่าใช้จ่ายของคนหาดใหญ่ให้ได้เขาต้องลดไม่ให้ตัวเขากระแสเงินหมดจนขาดสภาพคล่องเพราะถ้าเป็นถึงจุดนั้นเมื่อไหร่การจ้างงานจะกระทบทันทีถ้าธุรกิจ
ครับ
SME อยู่ไม่ได้ธุรกิจอยู่ไม่ได้เขาก็จะพิจารณาลด cost ขึ้นมาลด cost ที่หนักที่สุดที่ fix ที่สุดคือพนักงาน
ฮะนี่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลดูอยู่ผมเชื่อว่านะฮะท่านคงจะต้องรับชมอยู่หรือว่าตัวแทนของท่านพนักงานของท่านเจ้าหน้าที่ของท่านนะฮะกำลังรับชมอยู่นะผมอยากจะให้ฟังเสียงสะท้อนชัดๆว่าหากว่าผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้า จะได้สิ่งที่ตอบกลับมาเนี่ยแล้วสำเร็จอย่างแน่นอนนะที่ Impact ตามที่ท่านประธานบอกนั้นคิดว่าจะต้องทำยังไงฮะเช่นเม็ดเงิน 9,000 ไม่พอต้องเท่าไหร่ครับกลมๆ
คือผมว่าจริงๆมันต้องดูตามขนาดกิจการนะฮะต้องดูอาจจะดูถ้าสมมติลงได้ลึกแบบถ้าเรามี Data ก็ดูตัวเลขรายได้ทางบัญชีที่เขาส่งสรรพากรหรืออะไรก็ได้ฮะว่าเขาสามารถ generate รายได้เท่าไหร่และความสูญเสียโอกาสของเขาคืออะไรบ้าง
อืม
สินทรัพย์เขามีเท่าไหร่เนี่ยเรา cover คืนกลับมาได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือทุนประกันที่เขาทำไว้อะฮะทำยังไงให้เขาได้ cover ค่าสินทรัพย์ที่เสียหายทั้งหมดกลับมาได้เพราะที่หาดใหญ่เราจะเจอหลักการอย่างเงี้ยซื้อทุนประกัน60ล้านแต่ถ้าภัยจากน้ำท่วมให้มา2ล้านแล้วถามว่าอีก58ล้านผู้ประกอบการเอาเงินที่ไหนไปทำให้ทรัพย์สินนั้นกลับมาเท่าเดิม
อืม
ถ้ากลับมาไม่เท่าเดิมแปลว่าอะไรครับแปลว่าขนาดธุรกิจเขาต้องเล็กลงใช่ไหมถ้าธุรกิจขนาดเล็กลงมียานพาหนะจากเมื่อก่อนมี50คันที่กระจายไปทำโลจิสติกได้ตอนนี้เหลือแค่
ฮะ ครับ
2-3 คันเขาต้องลดคนหรือเปล่าเพราะเขาเลี้ยงคนขนาดเดิมไม่ได้ในเมื่อรายได้ไม่เท่าเดิมแล้ว
ฮะ
นั่นคือผมอยากให้มองภาพเป็นระบบเศรษฐกิจทั้งหมดแล้วท่านจะเข้าใจว่าเม็ดเงินที่เราสูญเสียจากภัยน้ำท่วมเนี่ยมันมหาศาลจริงๆแล้วถ้าเราเอาเม็ดเงินที่กลับมาแค่เป็นให้ตาม
ครับ
บอกว่าให้แล้วนะแต่มันไม่ impact อ่ะมันก็เหมือนให้แล้วหายไปเลยครับ
นี่คือเป็นข้อเสนอทางออกนะฮะดังนั้นอยากจะให้ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองรัฐบาลเองนะฟังผู้ประกอบการเพราะเราได้มีการเชิญตัวแทนมาเราอยากจะให้พื้นที่หาดใหญ่แล้วก็ภาพรวมของสงขลาทั้งหมดนะครับได้ฟื้นคืนชีพโดยเร็วที่สุดนะฮะต้องขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ยังไม่จบนะฮะเนื่องจากว่าในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับผมไปสำรวจนะครับในเป็นพื้นที่ของหมู่บ้านอุดมทอง2แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงครับที่ชื่อว่าทิตารัตน์นะฮะเขามีการเขียนข้อมูลมาทางพันเพจ Drama Addict นะครับเราเลยเข้าไปสำรวจในพื้นที่สิ่งที่ชาวบ้านเขาต้องการครับคือบอกว่าต้องการให้เข้าไปเคลียร์ขยะในพื้นที่นะแล้วก็สิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยอยากให้เข้าไปถึงในพื้นที่หน่อยเป็นอย่างไรครับติดตามจากภารกิจในครั้งนี้ครับ ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หมู่บ้านอุดมทอง2ใกล้กับกองบิน56นะครับหลังจากที่ผมเห็นข้อมูลจากเพจ Drama Addict นะฮะว่าในพื้นที่จมทุนตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยพอดีว่าเห็น อ๋อ
ตรงนี้ค่ะ
ฮะ
แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงกันติดกันเลยค่ะเป็นหมู่บ้านที่ดารัตนะคะเป็นบ้านชั้นเดียวความเสียหายก็คือชั้นหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ
ครับอ๋อพี่เป็นคนที่ว่าแจ้งไปใช่ไหม
ที่แจ้งขอความช่วยเหลือไปทางเพจนะคะต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะนี้นะคะ
ครับ
เริ่มตั้งด้านโน้นไหมคะ
ตอนแรกคือว่าภาพที่ถ่ายคือว่าตรงต้นซอย
จากด้านโน้นเลยค่ะพอดีพี่อยู่จากต้นซอยนะคะที่เป็นร้านค้าเลยน้ำมันมาเชี่ยวกราดมากเลยนะคะ
ตรงต้นซอย อ่า
ตอนช่วงพีคๆสุดก็คือ15หรือวันที่อะไรที่ช่วงพีคๆค่ะประมาณตีสาม
ครับ
ระดับน้ำที่บ้านนะคะก็คือเหลือ4ขั้นบันไดนะคะ4ขั้นบันไดความสูงของบ้านนะคะ4
อืม อืม
เมตรนะคะจากด้านร้านน้ำมันมาแบบเชี่ยวกราดมากเลยนะคะ
อืม
มีเรือ ก็ช่วย โบกเรือนะคะช่วยลูกบ้านกันหลายคนด้วยกันนะค่ะ
แล้วพี่ก็เป็นคนในชุมชนนี้
เป็นชุมชนนี้เลยนะคะ
แล้วนี่ ชาวบ้านยังขาดอะไร
สิ่งที่ต้องการก็คือหมายถึงว่า พวกเสื่อพวกเบาะที่นอนหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องยังชีพเบื้องต้น
อืม อืม
ที่นี่มัน30 กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
ของในหมู่บ้านเนี้ย30 กว่าปีส่วนใหญ่ก็คือเป็นข้าวของเครื่องใช้ก็ถือว่าเสียหาย
ครับ
หนักนะคะ เจ็บนะคะก็คือ
ครับ
100% กันหมดเลยนะคะที่ร้านเป็นร้านค้าก็เสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
100%
100% เลย
ครับ
นะคะ
คือยังต้องการด่วนๆเลย
ความช่วยเหลือนะคะ
ฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวสักพักคิดว่าน้ำคงจะใช้ได้แล้วนะคะ
อืม
ซอยนี้ก็มีพวกวัวตามละแวกตรงนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็คือเขาจะมีอาชีพก็คือเลี้ยงวัวบางส่วนนะคะวัวตายกันเยอะเลยใช่ค่ะ
เลี้ยงวัว ผมเลี้ยงวัวก็ตาย เยอะมันก็ได้กลิ่นแล้วหรือยังครับ
ก็ เขาน่าจะฝังกลบกันหมดแล้วนะคะ
อืม นี่ยาวเรื่อยไปเลยเนาะ
หมดเลยนะคะ
พิกัดตรงนี้หากว่าใครต้องการช่วยเหลือคืออะไรครับ
ก็เบื้องต้นพวกเสื่อ
ครับ
หรือพวกที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบื้องต้นนะคะ
ครับ
หมอนเพราะว่าบางครั้งบางหลังนี้อาจจะมีหลายหลายท่านด้วยกันนะคะ
คือชาวบ้านนะครับบอกว่ามีทีมข่าวไทย PBS นะฮะเป็นทีมแรกนะครับที่เข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านแห่งนั้นนะครับแต่นี้ที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเองนะฮะได้เห็นนะฮะภาพรวมของพื้นที่ที่บริเวณถนนเพชรเกษมแล้วก็แยกสะพานลอยนะครับตอนนี้คึกคักไปอย่างมากและต้องย้ำนะครับว่าในพื้นที่ณเวลานี้เนี่ยรถติดอย่างมากครับต้องเผื่อเวลาในการเดินทางจังหวัดใกล้เคียงเองนะฮะหรือว่าใครก็แล้วแต่ครับคุณต้องการที่จะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่หรือว่าทางโรงแรมนะครับอย่าง BL เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเราประมาณวันที่ 10 ธันวาคมต้องเอาใจช่วยเหมือนกันเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทั้งสัญญาณโทรศัพท์เองเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของระบบประปาครับก็กำลังเข้าในพื้นที่นั่นเองนะครับดังนั้นคุณผู้ชมครับเราต้องขอเชิญชวนครับหากว่าเป็นไปได้ครับเราต้องฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันใครสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นเช่นโอนเงินหรือว่าจะมีการบริจาคสิ่งของนะครับมาให้ที่ส่วนกลางของไทย PBS เราก็จะมีการส่งต่อโดยที่จะมีทีมครับของทางมูลนิธิเนี่ยจะนำของที่บริจาคมาไปส่งให้ถึงมือของชาวบ้านในพื้นที่นะครับน้องอ้อมน้องแป้งครับ ก็วันนี้ขอบคุณนะฮะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอบคุณคุณฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอดเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.